อย่างเราทราบกันดีนะครับว่าเทคโนโลยี เอ ไอ ในปัจจุบันนี้ work แล้วนะครับ สามารถมารับใช้นะครับทุกๆวงการทุกๆแขนงนะครับ หลายๆที่ก็จะเริ่มโปรโมทว่ามีสินค้าหรือบริการที่ใช้ เอ ไอ มาเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจด้วยนะฮะ แต่ เอ ไอ ช่วยตรวจสอบความละเอียดนะครับของการวินิจฉัยโรคได้ด้วย ใน part นี้นะครับเราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องการนำเอาเทคโนโลยี เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมาใช้เพื่อทำให้สุขภาพของผู้คนดียิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมอยู่กับดรพัชรินทร์บุญยรังสรรค์นะครับ ผู้ช่วยประธานฝ่ายนวัตกรรมองค์กรยั่งยืนจาก BDMS พร้อมแพทย์ด้วยนะครับ วันนี้แพทย์หญิงเกวลินรังสินาพรนะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพสำนักงานใหญ่ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ
น่าสนใจมากเลย แล้วก็วันนี้เนี่ยผมอยากจะเจาะลึก เอ ไอ ที่ทางโรงพยาบาลกรุงเทพหรือ BDMS นะครับ ได้เริ่มใช้ไปแล้วก็คือ INSPECTRA CXR โอ้ตัวนี้น่าสนใจมาก เอามาวินิจฉัยโรคโดยเฉพาะเรื่องปอดโดยเฉพาะ งั้นถามดรแคทก่อนว่าการสร้างความแตกต่างจากการให้บริการทางการแพทย์ในอดีตก็มีมาสร้างชื่อเสียงกันมา
ค่ะ
ปัจจุบันเอา เอ ไอ มาต่อยอดเนี่ย อันนี้มันจะสะท้อนอนาคตยังไงของ BDMS บ้างครับ
มุมมองของคนทั่วไปอาจจะไม่ได้รู้ว่าจริงๆเราเป็นหนึ่งในผู้นำทางด้านนวัตกรรม
อ่า
ทีนี้วันที่เราเริ่มนำ เอ ไอ เหล่านี้เข้ามาใช้ แล้วคนรู้จักมากขึ้น ก็เพราะคนสนใจในเรื่องของนวัตกรรมมากขึ้นแต่จริงๆตัวของ
อืม
เอ ไอ เนี่ยค่ะ ถูกฝังอยู่ในบริการทางการแพทย์ของทางด้านภาพรังสีอ่ะมานานแล้ว
อืม โอ
แต่เราอาจจะไม่เรียกเขาว่า
้
เอ ไอ แบบนั้นก็ได้
อ่า
ทีนี้ในมุมจากวันนี้เป็นต้นไปค่ะ เอ ไอ จะช่วยเพิ่ม สมรรถนะ ช่วยเพิ่มความเชี่ยวชาญ
อืม อืม
ช่วยทำให้เราทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น เกิดความแม่นยำมากขึ้น
อ่า
เรียกว่าประเด็นนั้นดีกว่า ดังนั้นเนี่ยวันนี้เองสิ่งที่เราส่งมอบให้กับผู้รับบริการหรือคนไข้ของเราคือความปลอดภัย
อืม
ความแม่นยำค่ะ
เห็นด้วยเลย แล้วก็ความไวที่มีมากขึ้นจากเอ
อ่าค่ะ
ไอ ซึ่งนี้ทำสำเร็จในนาม INSPECTRA ซี เอ็กซ์อาร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โดยการพัฒนาร่วมกับทีมแพทย์ของเราด้วยส่วนหนึ่ง
น่าสนใจมาก ถามแพทย์บ้างดีกว่านะ คุณหมอเกวลินฮะ
ค่ะ
พอมีเทคโนโลยี INSPECTRA CXR มาช่วยดูแลเรื่องของปอดในการจะวินิจฉัยโรคเนี่ย ทำงานไวขึ้นจริงใช่ไหมครับ
อาจจะขอแยกออกเป็นสองด้านนะคะในแง่ของศักยภาพของ
ฮะ
เอ ไอ อันแรกก็คือเรื่องของ workflow นะคะ
อืม
เวลาที่เราอ่านผลเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะมีภาพรังสีเป็นร้อยๆหรือเป็นพันภาพเนี่ย
ครับ
เอ ไอ จะสามารถช่วยเราเรียงลำดับความสำคัญความเร่งด่วนได้
อืม
ภาพที่มีความผิดปกติก็จะได้รับการวินิจฉัยก่อนนะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของ
อืม
prioritization หรือ workflow ในภาพรวมเนี่ยงานของเราก็จะรวดเร็วมากขึ้น
อ่า
ค่ะประการที่สองศักยภาพในเรื่องของการนำ
ฮะ
เอ ไอ มาช่วยในการแปลผลนะคะ
ครับ
เอ ไอ เนี่ยทำหน้าที่เหมือนรังสีแพทย์คนที่สองนะคะก็จะมาช่วยเราดูว่าความผิดปกติเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนในภาพถ่ายทางรังสีเอ็กซเรย์ปอดนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วความผิดปกตินั้นเนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นอะไร นะคะ
อืม
อันนี้ในแง่ของเรื่องของการวินิจฉัยก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการวินิจฉัยเพิ่มความถูกต้องลดความผิดพลาด
แล้วการทำงานของแพทย์ล่ะครับ ต้องปรับกระบวนการการทำงานไหมครับ เมื่อมีเทคโนโลยี เอ ไอ ใหม่นี้เข้ามาครับ
จริงๆแล้วการทำงานของแพทย์เนี่ยก่อนที่เราจะเอา เอ ไอ มาใช้เนี่ยต้องบอกว่าทาง บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยมีการจัดตั้งคณะกรรมการในการศึกษาเรื่อง เอ ไอ นะคะ
ครับ
แล้วเราก็เปรียบเทียบข้อมูลจากหลายๆบริษัทเปรียบเทียบประสิทธิภาพนะคะหลังจากนั้นก็มีการทดลองใช้จริงค่ะพอเมื่อเราทดลองใช้จริงและเห็นว่ามีประสิทธิภาพแล้วเราก็ให้ข้อมูลกับรังสีแพทย์ทั้งโรงพยาบาลรวมถึงแพทย์ที่เกี่ยวข้องแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะ
อืม อืม ฮะ ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็เริ่มการทดลองใช้จริงพอทดลองใช้จริงเสร็จเนี่ยก็ให้รังสีแพทย์ประเมินประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้ ฮะ
เมื่อประสิทธิภาพผ่านจริงๆก็ถึงเป็นขั้นตอนของการนำมาใช้จริงๆ
พอได้ยินว่ามีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ เอ ไอ ผมนึกถึงคณะกรรมการมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์
อะไรแบบนั้น <chuckles> ค่ะใช่
อะไรประมาณนั้นเลยต้องไปเทียบเยอะไหมครับ ดรแคท ว่าต่างประเทศมีอะไรอยู่ เราผลิตอะไรได้
ใช่
เป็นยังไงฮะ
จริงๆ ตอนนั้นคุณหมอขอให้เราเทียบของที่มีอยู่ในตลาดที่อยู่ในระดับ standard ซึ่งจริงๆเราก็โชคดีของเราเหมือนกันที่บริษัทเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นบริษัทในเอเชียทั้งสิ้น ซึ่งก็หมายความว่าศักยภาพความสามารถในเรื่องนี้ของเราเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าที่ไหนเลย
อืม จริงจริง
ถ้าเรามองว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะเติบโตในประเทศฝั่งตะวันตกหรืออเมริกาก็ตามเนี่ย แต่เราพบว่าไม่ว่าจะเป็นเกาหลี อินเดียหรือไทย
ครับ
เรามีความสามารถและศักยภาพเท่าเทียม ซึ่งวันนั้นเองนะคะในฐานะคนที่หาเทคโนโลยีเข้าเนี่ย
ครับ
ต้องทำให้คุณหมอยอมรับด้วยว่าเราเนี่ยผ่านเลเวลที่เขาต้องการจริง
อ๋อ นี่ ดูจากคุณหมอแล้วดูทรงแล้วไม่ ไม่ ไม่ผ่านง่ายนะ
ๆอ่าใช่ใช่ค่ะ
ดูแบบต้องแบบเป๊ะ ต้องคุณภาพเรียกว่า gold standard หรือสูงกว่า
โอ้ทำ ทำงานกันเป็นปีนะคะตอนนั้น
เป็นเพราะว่า INSPECTRA CXR เป็น Made in Thailand หรือเปล่าคุณหมอเลยต้องใช้เวลาคัดกรองนานไหม
จริงๆเราเปรียบเทียบในแง่ประสิทธิภาพโดยที่ไม่มี bias นะคะแต่พอเรา
ผลิตที่ไหนก็ได้จริงๆแล้ว
ใช่ใช่แล้วเราเปรียบเทียบข้อมูลเปรียบเทียบความแม่นยำพอสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามองว่าเอ๊ะไม่ต่างกัน
ครับ
ประสิทธิภาพของคนไทยทำงานได้เทียบเท่ากับต่างประเทศเพราะฉะนั้น
อืม
ก็คือไม่ได้มีข้อจำกัดว่าจะเลือกยี่ห้อไหนดูที่ประสิทธิภาพจริงๆ
นี่ INSPECTRA CXR นี่เป็นผลงานบริษัท
ค่ะ
Perceptra เป็นสตาร์ทอัพสัญชาติไทยที่ทาง BDMS เนี่ยลงทุนไว้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
พอจะขยายความเล่าอีกนิดหน่อยได้ไหมฮะ
จริงๆเราไม่ได้ลงทุนเขาตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ
อืม
เราเลือกเขาเข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาหรือหา solution ที่ช่วยเหลือคนไข้เราก่อน
ครับ
หลังจากทดลองทำงานร่วมกันแล้วคุณหมอเราบอกว่า อุ้ยตัวนี้โอเค
อืม
ใช้ได้ถึงเป็นการเริ่มต้นของการทำ เอ่อ investment แล้วก็ขยายผล ซึ่งก็เท่ากับว่าเขาถูก
อ๋อ
พี โอ ซี กับเรา
ครับ Proof of Concept
ใน ใช่ค่ะ
ก็คือมายืนยันด้วยว่าจากเคสจริงทำได้จริง
ใช่ค่ะ จริงๆ โดยลักษณะการทำงานของเราค่ะ เราจะเป็น Public Private Partnership
ครับ
การที่เราจะเลือกนวัตกรรมต่างๆเนี่ยต้องผ่านการวิจัยและทดลองประมาณหนึ่งในกลุ่มของโรงเรียนแพทย์
อืม โอ้โห เยี่ยมเลยนะครับ คุณหมอครับ ผลตอบรับจากแพทย์เป็นยังไงบ้างฮะ
จริงๆแล้วกระแสตอบรับของแพทย์เนี่ยค่อนข้างดีมากตั้งแต่แรกๆที่เอามาใช้เลยนะคะ
ฮะ ครับ
ตอนนี้เราใช้เหมือนกับใช้ในชีวิตประจำวันควบคู่กับการทำงานของแพทย์เลย แล้วก็เห็นเลยว่าประสิทธิภาพของการทำงานเนี่ยใกล้เคียงกับผลการวิเคราะห์ของรังสีแพทย์
ครับ
นะคะแต่อาจจะมีบาง finding หรือความผิดปกติบางอย่างที่เราตั้งใจที่จะ set up เรื่องของ sensitivity ให้สูง
อ๋อ
เพื่อประโยชน์ในการคัดกรองค่ะโดยเฉพาะอย่างเช่นในส่วนของคนไข้ที่มาตรวจสุขภาพอย่างที่เรามีแผนกตรวจสุขภาพเช่น
ครับ
Health Design Center เนี่ยค่ะ
ครับ
คนที่มาเนี่ยเป็นคนที่ปกติดีเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อการคัดกรองดังนั้น
อืม
sensitivity เนี่ยเราจะ set up ไว้ค่อนข้างสูง
อื
นะคะแล้วก็คุณหมอเนี่ยจะมาตรวจ
ม
recheck อีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเอ
อืม
ไอ ระบุตำแหน่งตรงไหนแล้วเนี่ยคุณหมอเห็นด้วยหรือเห็นต่างจาก เอ ไอ ค่ะ
อ๋อ ความอ่อนไหวสูงนี่ก็จะช่วยทำให้การคัดกรองมันเจอ
ถูกต้องค่ะ
ในสิ่งที่ไม่น่าจะเจอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผมเข้าใจคุณหมอเกวลินเล่าเลย เพราะว่า Health Design Center ที่นี่เนี่ยไม่ได้ว่าป่วยแล้วมา เขาสบายดีเขาถึงมา คือเขาอยากมาออกแบบสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
เขาก็เลยเดินเข้ามาขอตรวจสุขภาพหน่อย
ใช่ค่ะ
check up หน่อย แล้วการทำงานของแพทย์เนี่ยแพทย์ลดโหลดงานได้มากขนาดไหน
จริงๆแล้วในภาคเอกชนกับภาครัฐเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันต้องบอกว่าถ้าเป็นในภาครัฐเนี่ยรังสีแพทย์ทั่วประเทศเนี่ยมีปริมาณไม่มากโดยเฉพาะฟิล์มเอ็กซเรย์ปอดเป็นงานที่เยอะที่สุดในบรรดางานทั้งหมดของรังสีแพทย์ในแต่ละวัน้ค่ะ
อืม อืม ครับ โอ ครับ
ได้แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืม
ในทางเอกชนเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟิล์มทุกใบเนี่ยจะต้องได้รับการอ่านโดยรังสีแพทย์นะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของความรวดเร็วการช่วยลดภาระงานเนี่ยทางภาครัฐเนี่ยอาจจะตอบโจทย์ตรงนั้นมากกว่า
อา ครับ ครับ ครับ
แต่ในทางภาคเอกชนเนี่ยสิ่งที่ตอบโจทย์มากๆเลยก็คือความถูกต้องแม่นยำ
อาถูกต้อง
นะคะเหมือนกับว่าแม้ผิดพลาดนิดหน่อยเนี่ยเราก็อยากจะปิดแก็ปตรงนั้นให้ได้ให้หมดนะคะเพราะฉะนั้น
โอ้โฮ
เอ ไอ ก็ทำหน้าที่เหมือน second look ช่วยเรามองอีกทีว่า
อา
มันมีตรงไหนที่น่าสงสัยเพราะบางครั้งอย่างที่บอกว่าด้วยความเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็มีความเหนื่อยล้าของสายตามี bias ในบางเรื่อง
อา ถูกต้อง
บางทีเห็นแล้วล่ะตำแหน่งเนี้ย
อา
แต่เราก็มีคำตอบของเราว่ามันไม่น่าใช่จุดในปอดนะ อาจจะเป็นเส้นเลือด
อืม
ในขณะที่เอ
อืม
ไอ อ่ะมันไม่มี bias พวกนี้ รวมถึงไม่มีเรื่องของความเหนื่อยล้า
อา
เพราะฉะนั้นพอเรา
จริงเลย จริงเลย
combine ระหว่างคนกับ เอ ไอ เนี่ย มันก็ทำให้ประสิทธิภาพของงานเนี่ยมากขึ้น
ฉะนั้นค่าประสบการณ์ของมนุษย์จะมาเติมทำให้ เอ ไอ ที่รับคำสั่งในระดับดีระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเก่งขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ
ดรแคทฮะ แปลว่าเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ย BDMS มองว่าจะไม่ได้จำกัดใช้เฉพาะ BDMS อย่างเดียว แต่จะต้องขยายไปที่โรงพยาบาลของรัฐและโรงพยาบาลเอกชนอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้มีโมเดลธุรกิจยังไงฮะ
จริงๆแล้วส่วนนี้ถ้าจะว่าไปแล้วฟังคุณหมอปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกถึง pain ที่มันเกิดขึ้น
ใช่
ไม่มีใครอยากให้เกิดสิ่งนี้ในการให้บริการทางการแพทย์
ครับ
ทีนี้วันนี้เองค่ะใน business model ที่เราเพิ่มเติม เข้ามาก็คือเรื่องของการอ่านผลภาพทางไกลทางรังสีหรือ
อืม
teleradiology
ฮะ
ซึ่งตรงนี้เองนะคะโรงพยาบาลต่างๆสามารถที่จะส่งตัวของภาพเนี่ย
อืม
เข้ามาเพื่อที่จะให้รังสีแพทย์อ่านผลโดยมี เอไอเป็นตัวช่วยแล้วก็ส่งผลกลับไป
ครับ ครับ ครับ
ที่โรงพยาบาลนั้นๆได้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้กับโรงพยาบาลอื่นๆสามารถที่จะเข้าถึงกระบวนการการให้บริการลักษณะนี้ซึ่งเรามองว่าเราอยากให้เกิดประโยชน์แล้วก็เกิดการขยายผลในบริบทของโรงพยาบาลทั้งประเทศของประเทศไทย
อืม โอ้ อา น่าสนใจมากเลย
การที่เรามี การให้คำปรึกษาทางไกลเนี่ยทำให้ไม่ว่าแพทย์จะอยู่ที่ไหนเนี่ย
อืม
คนไข้ก็สามารถเข้าถึงได้นะคะโดยเฉพาะแพทย์สาขาที่ขาดแคลนจริงๆ
จริง
เพราะฉะนั้นการมีพวก teleradiology เนี่ยก็เป็นตัวตอบโจทย์อย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม โอ้
ค่ะ
ดีมากเลยที่มีตรงนี้ วันนี้จะได้พูดคุยนะครับ ทั้งคุณหมอเกวลินและก็ดรแคทนะครับผมมั่นใจเหลือเกินว่าเทคโนโลยี เอ ไอ พร้อมแล้ว แต่กำลังแพร่กระจายไปทั้งวงการการแพทย์นะครับ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่า INSPECTRA CXR ตัวนี้ได้นะครับ การตรวจวินิจฉัยแม่นยำขึ้นด้วยการใช้ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ เสมือนการเป็นผู้ช่วยแพทย์อัจฉริยะที่เข้ามาทำงานสอดประสานควบคู่กันนะครับ เพราะว่ายังไงสมองของมนุษย์ด้วยค่าประสบการณ์เนี่ยเห็นได้ไกลกว่าชุดข้อมูลที่เตรียมมาแน่นอน ฟิล์มเอ็กซเรย์ที่เกิดขึ้นทั้งประเทศนี้ ทาง BDMS มีศักยภาพในการที่จะอ่านแล้วก็ชี้ชัดในการวินิจฉัยโรค ด้วยความชัดเจนแม่นยำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันทำการนะครับ ไม่มีหยุดพักเลยนะครับ ยังไงสนใจ INSPECTRA CXR ก็ติดต่อ BDMS ได้นะครับ เพื่อจะทำการ Subscription หรือว่าสมัครสมาชิกในการใช้งานนะครับ ทั้งประเทศไทยสามารถจะขอบริการนี้เข้ามาได้ด้วย วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ คุณหมอเกวลินและก็ดรแคทอย่างยิ่งเลยนะครับมั่นใจว่าจากการทำงานทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
จะพัฒนาวงการแพทย์ไทยไปได้อีกยาวไกลมากๆเลยนะครับ